สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจนะคะ ลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ลาวพัฒนาวันนี้วันที่ สี่ เดือนสามนะคะ หกสิบเจ็ด งวดที่ผ่านมาเข้า สองเจ็ด ตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ เข้าที่ตัวกันนะคะ วันนี้วิ่งรูด วิ่งรูดที่ สองกับหกนะคะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่น เก้าหก หกสอง สองเก้า วันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆอีกนะคะ แต่ยังไงก็เข้าติดกันมาสองงวดแล้วนะคะ เข้าติดกันมาสองงวดแล้ว งวดนี้ขอให้เข้าอีกนะคะ ขอให้รวย ขอให้ปังนะคะ ตัวกัน ตัวกันสองหางนะคะ เก้าเก้ากับหกเจ็ดนะคะ น้องน้อยน่ารักนะคะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังๆนะคะ อยู่ที่ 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 สี่ตัว สองตัวยังว่ายากแล้ว ยังแถมให้อีกสี่ตัว อยากได้สี่ตัว อยากได้สี่ตัว ขอให้เข้า สองเก้า ขอให้มา ขอให้เข้า รอผลสองทุ่มครึ่งนะคะ รอผลรอบสองทุ่มครึ่งค่ะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังจ้า